โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Saint Seiya Awakening นะครับเซิร์ฟจีนนะครับเซิร์ฟจีนแดงนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับลำดับนะครับลำดับการมาของตัวเวกนะครับแล้วก็ตัวละครที่จะมาในอาทิตย์หน้านะครับ ตัวละครในอาทิตย์หน้าตอนนี้ก็ทางเซิร์ฟเซนะครับก็ได้ spoil มาแล้วนะครับน่าจะเป็นเจมินี่คานอนนะครับก็น่าเป็นตัวที่ทุกคนรอนะครับเป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับโกง damage แล้วก็โกงไฟตอนช่วงเริ่มเกมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูเกี่ยวกับลำดับอเวก่อนนะครับว่าใครจะมาก่อนมาหลังนะครับหลังจากที่ตอนนี้นะครับมีทอรัสอันเดบารันนะครับมาแล้วนะครับตัวต่อไปเป็นตัวอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันครับไปกันครับ <coughs> โอเคครับก็มาอยู่ในหน้าอเวกนะครับมันภาพจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าผมไปเอารูปภาพจากเซิร์ฟไอจากของ ผู้เล่นรายอื่นมานะครับซึ่งเป็นของยูทูบเบอร์รายหนึ่งนะครับ เพราะว่าเลเวลของผมมันยังไม่ถึงมันเลยไปดูหน้าเวกไม่ได้นะครับดูจากลำดับนี้นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอเดบารันเข้ามาแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับผมคิดว่านะครับน่าจะเป็น ไม่แอเรสมูนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น ไซเลนโซเลนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตามลำดับนะครับจะเป็นไซเลนโซเลนมาอันดับหนึ่งก่อนนะครับต่อจากอเดบารันนะครับอันดับถัดมาก็จะเป็นแอเรียสมูนะครับอันดับต่อมาก็จะเป็น ฮาเดสนะครับฮาเดสเสร็จก็จะเป็นอารยาชิกิชากะนะครับตามด้วย จะเป็นเซย่าสอนทองคำนะครับแล้วก็เป็นชีออนนะครับตามลำดับที่ผมพูดมานะครับโดยผมว่า ถ้าเรียงตามลำดับนะครับผมว่าน่าจะเป็นสอนทองคำจะมาก่อนชีออนนะครับแต่ไม่แน่นะครับอาจจะมาพร้อมกันทั้ง2ตัวก็ได้นะครับโอเคครับตรงนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปจุดที่2ครับเกี่ยวกับตัวละครที่จะมาในลำดับถัดมานะครับโอเคครับไปกันครับโอเคครับมาถึงในหน้านี้นะครับผมจะพาไปดูตัวละครนะครับที่จะมาตามลำดับนะครับผมจะพูดตามลำดับที่มาตอนที่กำลังจะเข้าไทยด้วยนะครับแล้วก็ผมจะรับตามลำดับถัดมาไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับไปตัวแรกกันก่อนนะครับตัวแรกนะครับที่จะมานะครับมันจะอยู่ในหมวดของโกเซนนะครับ ใช่นี้ปะวะนี่ครับโกเซนครับตัวที่กำลังจะเข้าไทยนะครับตัวนี้ครับจิมินี่คานอนนะครับจิมินี่คานอนก็ความสามารถก็ หลากหลายนะครับส่วนมากจะหนักไปทาง damage นะครับจะค่อนข้าง full damage เลยครับช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ยิ่งท้ายเกมยิ่งจะ damage สูงไปอีกนะครับเพราะว่าเขาจะได้โยน skill ที่2นะครับหรือ skill bomb นะครับที่คนชอบเรียกกันโยนได้มากกว่า2หนนะครับจากที่เขา ปกติเขาจะได้แค่2หนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับตัวถัดมาที่น่าจะเข้านะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าตามถ้าเข้าตามลำดับนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นระดับ SS นะครับเขาชื่อว่าธานาทอสนะครับ หลังจากที่ฮิปนอตมาได้ระยะหนึ่งนะครับต่อไปก็เป็นธานาทอสนะครับดีแล้วครับที่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยเขาค่อยๆเอาตัวเข้ามานะครับเพราะว่าถ้ามาเร็วเกินไปผมว่าตัวนี้จะมาถี่ด้วยนะครับมันจะกลายเป็นมาต่อเนื่องกันอะตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้สมุดเปลืองหน่อยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะต้อง up skill ให้เต็มเลยนะครับยิ่งกว่าฮิปนอตอีกนะครับฮิปนอตนี่ก็จะต้องมี skill 2กับ3มาให้ถึงเลเวล4อ่ะ ตัวนี้หนักกว่าอีก ถ้าไม่5ไม่โหดเลย <laughs> แต่ว่าพูดถึงมันเล่นได้แล้วครับ มันเลเวล แค่ skill level 1หรือว่า2แล้วก็พอเล่นได้แล้วก็โอเค แต่ว่าถ้าอยากให้แบบเป็นติด top เซิร์ฟไม่ต้องมี5นะครับ ซึ่งปกติอยู่แล้ว <laughs> ถ้าอยากเก่งก็ต้องอัพไปเยอะใช่ไหมโอเค เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับ ครับมาถึงตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบาล็อกลูเน่นะครับ นี่ครับ บาล็อกลูเน่นะครับเขามีความสามารถเกี่ยวกับด้านการใช้สถานะเผาไฟนะครับ แล้วตัวเขานะครับมี skill ที่สามารถล้างสถานะให้เพื่อนได้นะครับ การล้างสถานะครั้งนี้ครับจะเป็นการล้างสถานะแบบที่ไม่มีตัวอื่นมีนะครับ จะมีตัวละคร เดิมๆนะครับ ที่เคยล้างสถานะให้เพื่อนได้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสถานะที่ทำให้ลดความเร็วติดสถานะใบ แค่นั้นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะล้างสถานะ stun ได้นะครับ ซึ่งไม่มีตัวไหนนะครับทำได้นะครับ แม้แต่คอสชุนก็ไม่ทำไม่ได้นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ damage ของเขานะครับจะอยู่ที่การสะสม เพลิงไฟนะครับ มันจะ combo กับพวกอีคิ rank A นะครับ ซึ่ง ผมว่าไม่จำเป็นต้องเอาพวกอีคิลงก็ได้นะครับ ตัวเขาก็สามารถสร้าง damage ไปเรื่อยๆก็ได้ จนกว่าจะ late game จริงๆอะแล้วเขาคอยแปลงร่างนะครับ แต่มันค่อนข้างจะต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีตัวละครที่ เกื้อหนุนกันในตอนต้นเกมนะครับ เพื่อให้เขากระจาย damage ซึ่งเป็นรูปแบบสถานะไฟให้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับไปครับ ต่อไปครับตัวสุดท้ายนะครับไออาคอนครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยครับ ในฝั่งสเปกเตอร์นะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับเขาเท่นะครับ เท่มากๆนะครับ ปีกเขาเป็นแบบ เหมือนกับพญาครุฑ โดยรวมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว control นะครับ skill ที่2นะครับความสามารถของเขานะครับ จะ ทำให้ศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับ ออกจากพื้นที่ map การโจมตีไป1รอบนะครับ แล้วเขาจะเสีย turn รอบนั้นไปฟรีๆนะครับ แล้ว combo ที่ skill ที่3นะครับจะเป็นการดูด status ของ ศัตรูนะครับ มันจะมี status เป็นเลือดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสถานะป้องกันนะครับ เพื่อเอามาใช้กับตัวเองนะครับ จะคล้ายๆไดดารอสนะครับ แต่ไดดารอสจะเป็นการดูดเพื่อเอาให้ ผู้ที่มี damage ในแต่ละ damage ที่เขาดูดมานะครับ ให้เพิ่มสูงครับ แต่ตัวนี้นะครับเขาจะดูดสถานะป้องกันแล้วก็ดูดเลือดนะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เอามาเข้าตัวตัวเองแทนนะครับ แล้วหลังจากที่พ้นมาถึง turn นะครับ เขาก็จะคืนสถานะนี้ให้กับ คนที่เขาดูดมานะครับ แล้ว skill ที่3นะครับ มันก็จะเป็น skill ที่ควบใช้กับ skill ที่4นะครับ จะใช้ควบกับ skill ที่3นะครับ พยายามดูดี แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะครับ แต่ยังไงก็ เดี๋ยวถ้ามาอีกก็ทุกคนน่าจะได้ดูกันนะครับ ก็ลำดับก็ตามนี้นะครับลำดับแรกนะครับ ก็จะเป็น เจมินี่คานอนนะครับที่ตอนนี้กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ อาทิตย์หน้านี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นระดับ SS แรงนะครับ เป็นธานาทอสนะครับ ที่จะมาต่อแต่ว่าผมว่าน่าจะนานเลยกว่าธานาทอสจะมาได้เก็บสมุดกันอิ่มเอมแน่ แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วก็อีก 2 ตัวนะครับ เป็น บาล็อกลูเน่นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ไออาร์คอสนะครับ ก็ยังไงนะครับ ได้ใช้กันแน่นะครับ Saint พวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เพราะว่าตอนนี้ในระดับในพวกกลุ่ม Specter มันค่อนข้างจะหมดมุกแล้วนะครับ ซึ่งตัวต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็น ระดับ Gold Saint God เป็น God Class นะครับ น่าจะเป็น เลโอนะครับไอโอเลียนะครับ แต่ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมาในรูปแบบ เป็นS ซึ่งอยู่ในหน้าของตัวระดับ Legend อย่างนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นระดับ S ซึ่งอยู่ใน Gold Saint หมวดนี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงไปสรุปด้านหน้านะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ผมมาพามาดูลำดับเกี่ยวกับตัวละครนะครับ ที่กำลังจะเข้านะครับ แล้วก็พวกลำดับเกี่ยวกับ ตัวละคร Awake นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปด้วยนะครับ ยังไงผมวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ